สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน มาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องรายการ เกราะกระแสพระเมืองสยาม วันนี้ก็จะมาชมพุทธลักษณะพุทธศิลป์ ของพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามของท่านสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี สำหรับองค์นี้นะครับจัดได้ว่า มีพุทธศิลป์ที่งดงาม แต่ก็จะหาพบเจอได้ยากอีกพิมพ์หนึ่ง ทำไมถึงว่าหายากกันนะครับก็ลองมาชมกันดู ส่วนใครจะว่าแท้หรือเก๊นั้นก็ขึ้นอยู่กับความคิดและดุลพินิจของแต่ละบุคคลนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบหรือสนใจ พระวัตถุมงคล พระสมเด็จวัดระฆังนะครับของหลวงปู่ก็จะคุ้นเคยชินตากับพิมพ์ทรงของพระสมเด็จที่มีอัตลักษณ์เฉพาะ ทั้งในเรื่องซุ้มครอบแก้วกรอบกระจก ไม่ว่าจะเป็นทั้งสายวัง หลังเรียบหลังประทับ นะครับ ก็มีอัตลักษณ์ที่เหมือนกันในเรื่องของ ซุ้มครอบแก้วและกรอบกระจกนะครับอันนี้ ส่วนใครจะชอบในสายไหน ก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคล ซึ่งในท้องตลาดก็จะมีการเชียร์กันไปนะครับว่า อย่างไหน ดีไม่ดีก็ว่ากันไปนะครับในส่วนนี้ ซึ่งสายวังนั้น เพิ่งจะมีแพร่หลายเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับทั้งที่มีพิธีพุทธาภิเษก แล้วก็มีวัตถุมวลสารต่างๆ ที่จัดทำขึ้นอย่างพิถีพิถันแต่เนื่องด้วยไม่มีแพร่หลายทั่วไป ก็จะหายาก ทำให้ตลาดไม่มีต่อเนื่องนะครับก็จะไม่มีการเชียร์การซื้อการขายกัน ซึ่งทุกวันนี้ต้องยอมรับว่าส่วนใหญ่ที่เก็บหรือสะสม ก็จะเก็บและสะสมไว้เพื่อการตลาดนะครับ ทำให้ความเชื่อมั่น ความศรัทธา และความรู้ในด้านพระพุทธคุณนั้นลดน้อยลงไปนะครับก็จะไม่ได้สนใจในเรื่องของพุทธคุณ แต่จะสนใจในเรื่องของการตลาด อาจจะเกี่ยวด้วยปัญหาด้านเศรษฐกิจส่วนหนึ่ง ที่ทำให้ มุ่งเน้น คิดแต่เพียงว่าพระแท้ต้องขายได้ แต่หากคิดไปอีกแง่มุมหนึ่งนะครับ ท่านจะรู้ไหมว่า คนที่ท่านคิดว่า จะหาของไปปล่อยให้นั้น มีสักกี่รายที่รับซื้อ นะครับ ส่วนคนที่ประสบปัญหาด้านการเงินนั้นมีมากเท่าไหร่นะครับ เขาต่างคนก็ต่างหาทำให้การคัดกรองอะไรต่างๆเนี่ยเลือกที่จะรับเขาก็เลือกรับได้เลยลูกค้าก็จะมีแบ่งกันไป ลูกค้าพิเศษ ลูกค้าจรนะครับซึ่งผมเองก็เข้าใจนะครับว่า คนที่กำลังประสบปัญหาก็ย่อมที่จะดิ้นรนแสวงหาโอกาสให้ผ่านพ้นวิกฤตพระพุทธคุณอะไรฉันก็ไม่สนละตอนนี้ฉันต้องการแค่เงินนะครับ แต่หารู้ไหมว่าหากคุณดวงตกนะครับ ยิ่งไม่มีพระพุทธคุณคุ้มครองหรือส่งเสริมสนับสนุน ปัญหาต่างๆแทนที่จะคลี่คลายนะครับก็กลับกลายเป็นว่าปัญหาจะรุมเร้ามากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ประกอบธุรกิจอะไรก็ทุนก็หายกำไรก็หด บางสิ่งบางอย่างในความลี้ลับนะครับก็ยากที่จะพิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์ได้ หากข้อกรรมท่านไม่หนักเกินไปนะครับก็ย่อมจะมีคำคำหนึ่งเกิดขึ้นกับท่านได้ที่เรียกว่า ปาฏิหาริย์ เพราะถ้าหากว่าทุกสิ่งทุกอย่างพิสูจน์ได้ด้วยวิทยาศาสตร์ก็คงจะไม่มีคำว่าปาฏิหาริย์มาบรรจุไว้ในพจนานุกรมบัณฑิตยสถาน ก็ชักจะเลยเถิดไปกันใหญ่นะครับกลับมาชมพูดคุยกันในเรื่องพระสมเด็จองค์นี้กันดีกว่า แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณไปยังพี่ป้อมที่อยู่จังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งพี่แกเคย ทำงานอยู่ในกรมทรัพยากรธรณี มาสำรวจแร่ภาคตะวันออกเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ประมาณประมาณนั้นนะครับ ก็ได้ประสิทธิ์ประสาท ความรู้ในเรื่องแร่ธาตุในดินทั้งในหิน และวิวัฒนาการของแร่ให้ผมนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนะครับ ซึ่งเมื่อแกย้ายไปที่เชียงรายแล้วก็ไม่เคยได้พบเจอกันอีกเลย ก็ขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ส่วนสำหรับพระของท่านสมเด็จองค์นี้นะครับ ในภาพอาจจะไม่ชัดเจนเสมือนของจริง ซึ่งผมก็จะพยายามถ่ายทำ มุมมอง มิติต่างๆทั้งภาพปกติ ทั้งแสงสีฟ้าเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้อย่างชัดเจน ทั้งร่องรอย ยุบแยกแตกย่น ซึ่งพระวัตถุมงคลที่ผ่านระยะเวลามาเป็นร้อยปีสองร้อยปีอะไรนะครับและผ่านมืออีกกี่มือก็ไม่ทราบได้กว่าที่ผมจะได้ครอบครองจะให้สภาพเหมือนสร้างใหม่เลยก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะผ่านระยะเวลามานานขนาดนั้น ย่อมต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่ก่อนอื่น ท่านผู้ชมต้องแยกให้ออกก่อนนะครับว่า ระหว่าง พระวัตถุมงคลที่สร้างขึ้นผ่านความร้อนโดยธรรมชาติเช่นนำไปผึ่งแดดผึ่งลม ผ่านระยะเวลามาจนถึงบัดนี้ถึงจะมีความแกร่ง กับวัตถุที่สร้างขึ้นแล้วนำไปเข้าเตาอบนะครับผ่านความร้อน ทำให้เนื้อวัตถุนั้นมีความแกร่ง และก็นำน้ำปูนนะครับ มาเทเคลือบแล้วนำไปอบอีกครั้ง เพื่อให้มีการเป็นแตกเป็นลายงาคล้ายกับพระเก่าแต่เนื้อในเนี่ยไม่ได้แตกจะแตกเฉพาะด้านนอกที่น้ำปูนไปเคลือบไปเคลือบอยู่นะครับ หากท่านดูเป็นแยกออก ยังไงก็ไม่เหมือนพระเก่า เพราะวิวัฒนาการทางธรรมชาติกับการเร่งปฏิกิริยาที่ผิดธรรมชาตินั้นนะมันจะแตกต่างกัน เปรียบเสมือน อวัยวะของคนเรานะครับที่เป็น อวัยวะแท้กับเทียม นะครับ อวัยวะแท้เนี่ยถ้าหากว่าเกิดบาดแผลอะไรก็จะมีเซลล์ซ่อมแซมในส่วนที่เป็นบาดแผลตรงนั้นขึ้นมา แต่อวัยวะเทียมเนี่ยไม่สามารถจะซ่อมแซมตัวเองได้นะครับ พระสมเด็จองค์นี้ พื้นผิวด้านนอกซุ้มนะครับจะสูงกว่าพื้นผิวด้านในขอบซุ้ม เล็กน้อย แต่สังเกตด้วยตาเปล่านี่ก็จะเห็นความแตกต่างได้ชัดเจน นะครับ มีความลาดเอียงนะครับด้านนอกเนี่ยเข้ามุมกรอบกระจก ซึ่งไม่ได้แบนราบเสมอกัน ออกไปถึงขอบนะครับ เป็นการขับขอบซุ้มให้เด่นออกมาด้านหน้าเนี่ยเหมือนซุ้มอยู่ด้านหน้า อันนี้ถ้ามองก็จะเป็นเหมือน สามมิตินะครับ พื้นผิวด้านในที่ต่ำกว่าพื้นผิวด้านนอก ไล่ลงมาจนถึงฐานชั้นที่สองนะครับจากนั้นก็ลาดลึก มากยิ่งขึ้นถึงฐานชั้นล่าง หรือที่เรียกว่าฐานหมอนนะครับเป็นการสร้างมิติมุมมอง เหมือนฐานแต่ละชั้น ไล่วงไล่ขนาดไปถึงฐานองค์พระ หากท่านสังเกตจริงๆก็จะเห็นพระในอุโบสถนะครับที่มีฐานแต่ละชั้นแต่ละชั้นเนี่ยฐานชั้นล่างเนี่ยจะเป็นวงใหญ่กว่า ฐานชั้นกลางก็จะไล่ระดับลงระดับลงไปนะครับ ส่วนพื้นผิวระหว่างฐานเขียงกับฐานหมอนนะครับหรือฐานชั้นกลางกับชั้นล่าง ก็จะสูงกว่าพื้นผิวด้านในอีกทีหนึ่ง ลาดเอียงเหมือนท้องเรือนะครับ ส่วนพื้นผิวระหว่างฐานชั้นแรกกับฐานชั้นกลาง นะครับก็จะต่ำกว่าอีกเล็กน้อย แต่พื้นผิวใต้ฐานองค์พระกับฐานชั้นแรกจะสูงกว่าชั้นกลางนะครับในส่วนนี้อันนี้ก็ลองสังเกตดูนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับพื้นผิวในด้านของขอบขอบ จากฐานนะครับซึ่งเป็นชั้นในเหมือนกันแต่ว่าอยู่ด้าน จาก ฐานแต่ละชั้นเนี่ยอันนี้จะไม่เกี่ยวกันซึ่งฐาน แต่ละชั้นด้านในเนี่ยก็จะสูงกว่า ด้านขอบ ที่เป็นพื้นผิวด้านในอีกทีเหมือนกันนะครับในส่วนนี้ ส่วน เข่าซ้ายขององค์พระจะใหญ่กว่าเข่าขวา มีเส้นจีวรเชื่อมระหว่างเข่าซ้ายถึงข้อศอกนะครับหากสังเกตก็จะเห็นว่าพิมพ์ของเส้นจีวรจะเป็นร่องลึกลาดเอียง ออกมาถึงเข่าขวานะครับ ทำให้พิมพ์ของวงแขนลอยเด่นยิ่งขึ้น อันนี้อันนี้ครับลองสังเกตดู ตรงบริเวณฝ่ามือที่ประสานนะครับก็จะใหญ่กว่าส่วนที่เป็นข้อมือทั้งสองข้าง และก็จะมีมวลสารบรรจุอยู่ตรงกลางฝ่ามือ แขนข้างซ้ายจะมีขนาดใหญ่กว่าแขนข้างขวาเล็กน้อยนะครับเนื่องด้วยเสมือนห่มจีวร แต่เป็นการห่มเฉียง ซึ่ง แขนข้างขวานั้นจะไม่มีจีวรปิด แต่แขนข้างซ้ายจะมีจีวรปิดก็ เลยทำให้ มีขนาดใหญ่กว่าแขนข้างขวาเล็กน้อยนะครับ ส่วนช่องแขนทั้งสองด้านนั้นลึกมากนะครับอันนี้แทบจะทะลุออกด้านหลังเลยนะครับอันนี้ ลึก ตกประมาณถึง สี่ถึงห้า มิล เกือบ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 นั้นเลยนะครับ นอกจากลึกแล้ว ยังเว้าโค้งด้านในอีกนะครับ เพื่อ เป็นการขับให้ เป็นลำแขน และลำตัว หรือลำพระวรกายนะครับ พิมพ์ระหว่างลำตัวกับฝ่ามือนั้นก็จะตัดกันอย่างชัดเจน ทำให้ฝ่ามือลำแขนและพระวรกายโดดเด่นชัดเจนอย่างเห็นได้ชัดนะครับในส่วนนี้ ช่วงพระศอหรือลำคอ ก็จะเป็นลำอย่างสวยงามนะครับ มีบริเวณที่มวลสารหลุดล่อนออกไปอันนี้ก็จะทำให้เห็นความเก่าและความแกร่งขององค์พระ โดยสังเกตจะเห็นบริเวณปากหลุมที่ มวลสารหลุดล่อนออกไปนั่นนะ มี ความบางและคม พระเศียรเป็นรูปไข่นะครับ แต่ด้านขวาจะโค้งเว้าเข้าไปด้านหลัง อันนี้ทำให้ขับพระเศียร เด่นขึ้นเป็นรอยองค์นะครับในส่วนนี้ พอสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่าเช่นกัน ส่วนพระเกศหรือส่วนที่เป็นพระเมารีขึ้นไปนั้น ก็จะประกอบขึ้นเป็นเหมือนสามเหลี่ยมคมมีดนะครับ หรือคมกริช มีความคมปลายสะบัดแบบปลายกริชนะครับในส่วนนี้ ยกเชื่อมต่อเป็นเนื้อเดียวกับขอบซุ้ม อันนี้สวยงามสะบัดสวยงามครับพลิ้วไหวในส่วนนี้ ที่เรียกว่าเกศสะบัดนะครับ รอบๆพระเศียรก็จะเห็นฉับพลันนรังสีลางๆแต่ในส่วนนี้ไม่ชัดเจนนักต้องมองเผินๆผ่านๆเราก็จะเห็น ในส่วนนี้ก็จะมี ฉับพลันนรังสี ในส่วนที่สองก็จะเป็น เส้นเอียงของอังสะหรือจีวรที่พระวรกาย สามก็จะเป็นพระบาทซ้ายอันนี้เป็นต้นนะครับที่เรามองผ่านๆนะครับเผินๆผ่านๆอันนี้เราก็จะเห็นแบบนี้ แต่ขั้นพอส่องกล้องมันจะไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้ก็จะมีมิติมุมมองที่ โดดเด่น คือบางส่วนเราต้องมองด้วยตาเปล่าแต่บางส่วนเราต้องมองด้วยกล้อง กล้อง สิบ เอ็กซ์ หกสิบ เอ็กซ์ แต่บางส่วนต้องส่องด้วยกล้อง พัน เอ็กซ์ ซึ่งมีหลายด้านหลายส่วนนะครับในส่วน ซึ่งมิติมุมมอง ที่ทำออกมานั้นสวยสดงดงามนะครับ ส่วนขอบซุ้มด้านในจะม้วนเข้า มีมวลสารอยู่บรรจุอยู่ทั่วไป และที่สำคัญก็จะมีมวลสารบรรจุอยู่ตามจุดนพเคราะห์ต่างๆนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีวิวัฒนาการเหมือนรอยปูไต่ ซึ่งแสดงถึงการ ที่ผ่านช่วงระยะเวลามานานนะครับ หากส่องด้วยกล้องขยายพัน เอ็กซ์ ก็จะเห็นร่องรอยการ ยุบแยกแตกย่นต่างๆและมวลสารที่มีมากยิ่งขึ้น เช่นทองคำเหล็กไหล ในส่วนเหล็กไหลเนี่ยที่ผมส่องดูนะครับก็จะ มีอยู่ที่ด้านหลังนะครับ ก้อนมันวาวในส่วนนั้นแต่ถ้าในปกติเนี่ยจะมองไม่เห็น ซึ่งยังมีส่วนอื่นที่เกี่ยวข้องกับพระสมเด็จมาพูดคุยกันอีกมาก แต่เนื่องด้วยผมใช้เวลามานานพอสมควรแล้วก็ขอมาพูดคุยกันในคลิปต่อไปก็แล้วกัน สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาให้เกียรติรับชมรับฟัง มาจนจบนะครับและก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ